สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คอยเฝ้าดูติดตามไปเรื่องของสงครามฮามาส ฮิปปะเราะ กับอิสราเอล และอิสราเอลกับซีเรียอันใหม่ที่กำลังไปโจมตีในที่ราบสูงโกลาน อิสราเอลยึดครองเอาไว้แล้วจะเพิ่มในการยึดครองและการแย่งชิง บ่อน้ำมันของกลุ่มไอซิสที่มี สหรัฐหนุนหลังอยู่เก่ากับกองกำลังใหม่ที่เป็นยึดครองแทน อาซาซีเรียไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นภาพรวมนะครับต้องมาดูว่าคณะรัฐบาลใหม่ของซีเรียในตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นจุดชนวนต่อไปในอนาคตหรือไม่ ทั้งอเมริกาอยู่ที่แอนโทนีบลิงเคนแล้วก็แล้วก็ คณะใหม่ของโดนัลด์ทรัมป์จะยังไง แต่โดนัลด์ทรัมป์เขาจะไม่เอาสงคราม เขาจะเอาสงครามการค้าอย่างเดียว อย่างที่เขาบอก เขาจะเก็บ tariff คือภาษี แล้วก็ cut ภาษีให้กับชาวอเมริกันทั้งในเรื่องของ corporate tax ในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแนวโน้มและทำให้ตลาดหุ้นยังต่อไป bullish ไปได้อีก หนึ่ง ปีข้างหน้า สองพันยี่สิบห้า แน่นอน ตลอด สี่ ปีเขาจะลดภาษีเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชาวอเมริกันก็เสียภาษีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่าง มากที่สุด นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด แตกต่างกับเดโมแครตนะครับ เพิ่มภาษีคนรวยเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโจไบเดน แต่ทรัมป์เขาลดลงมา นี่คือภาพถึงได้ทำให้ทรัมป์ชนะอย่างท่วมท้นนี่เอง แล้วก็เฟดเรื่องภาวะเงินเฟ้อในเรื่องของสงครามการค้าคือ tariff ในการเก็บภาษีจะขึ้นภาษีของจีนขึ้นไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ บางอย่าง และแคนาดากับ เม็กซิโกก็โดนในเรื่องสินค้าบางชนิด เพราะทุกอย่าง อเมริกาขาดดุลการค้าไปทั่วโลก แม้แต่ประเทศไทยยังเกินดุลการค้าอเมริกาอยู่หมื่นกว่าล้านเหรียญนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดเลยครับ นี่คือสงครามการค้าตลอด สี่ ปีจากนี้เป็นต้นไป จะไม่แปลกใจเลยครับ ที่ทรัมป์พยายามให้ดอลลาร์แข็งเอาไว้ อยู่แถว ร้อยเจ็ด ร้อยแปด เมื่อวานสวิงขึ้นมาทำให้สกุลทองคำหลุด สองพันเจ็ดร้อย ลงไป อะไรที่ all time high ก็ต้องถูก profit taking อยู่ดีครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่ ซึ่งภาษีจะลด หกเปอร์เซ็นต์ ลงมาจาก ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบห้า นะครับ นี่คือตลาดทุนถึงได้เพิ่มขึ้น bullish side แล้วก็ bearish ในเรื่องของตลาดหุ้นยุโรปในชาวอเมริกัน และก็เก็งกำไรในกลุ่มของ Bitcoin ในเรื่องของคริปโต เพราะทำเอามาเป็นฐาน base ในการออกบอนด์ต่างๆ ของกระทรวงพาณิชย์เอ่ยกระทรวงการคลังที่เป็น hedging fund และเป็น millionaire ทั้งหลายที่มาเป็นคณะรัฐมนตรีแม้แต่อีลอน มัสก์ที่จะปรับปรุงระบบ ข้าราชการภายในของอเมริกาเองและโดยเฉพาะกอง Defense คือความมั่นคงที่เพิ่มงบประมาณไม่เยอะจะลดลงมาเอามากระตุ้นใช้จ่ายกับภาคครัวเรือนดีกว่า นี่คือความคิดของอีลอน มัสก์เห็นชัดเจนนะครับ สงครามจะไม่เกิดแน่นอนจากนี้เป็นต้นไปของโดนัลด์ทรัมป์และยูเครนกับรัสเซียที่โจมตีกันหนักมาก และใช้ อาวุธจากอเมริกาให้ยิงไปหกลูกนั้น จะต้องเจอ รัสเซียโจมตีกลับอย่างรุนแรงแน่นอนในเรื่องของ super hypersonic ชนิดใหม่ที่ยังไม่มีสามารถสกัดกั้นได้โดยยุโรปแน่นอน ฉะนั้นยุโรปนาโต้อ่อนแอ ธุรกิจต่างๆก็อ่อนแอ เศรษฐกิจต่างๆก็อ่อนแอ เพราะต้องต้นทุนแพงขึ้นในทั้ง agriculture ทั้งแก๊สกับน้ำมันต้องซื้อแพงขึ้น สี่ เท่าจากรัสเซีย ที่เคยซื้อถูกมาก ต้องซื้อจากอเมริกาและจากนาโต้ยุโรปกันเอง สี่ เท่า นี่คือภาพมอนิเตอร์จึงทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอมากในทั่วยุโรปทุกคนถึง bearish ฉะนั้นเฟด ลดในอาทิตย์หน้า ศูนย์จุดสองห้า ก็ต้องดูว่า อี ซี บี จะลดเท่าไหร่อาจจะ ศูนย์จุดห้า ครั้งสุดท้ายแล้วปีหน้าเข้ามาดูต่อไปในภาวะเศรษฐกิจโลกที่เงินทุนเคลื่อนย้าย มาทาง emerging market แน่นอน ขณะที่จีนกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่ ฉะนั้นไม่แปลกใจแล้วครับ น้ำมันจะท่วมเพราะทรัมป์จะขุดออกมา เพราะว่าเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาก็มาจากพวกแก๊สน้ำมันสูงขึ้นทรัมป์ถึงต้องการที่จะ ตัดลงมาเหลือ ห้าสิบ ไม่เกิน หกสิบ เหรียญ จะทำให้ต้นทุนถูกลงและเงินเฟ้อจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจอเมริกานะครับ จับมาดูได้ดีของจีน เพราะมีความต้องการน้ำมันนั้นจะมีไม่มากทำให้โอเปกถึงไม่ cut กำลังผลิตแต่คงเอาไว้ ขณะเดียวกัน sanction อิหร่านกับรัสเซียก็อาจจะถูกยกเลิก ก็จะทำให้เพิ่มปริมาณน้ำมันถึงบอก sector น้ำมันนะครับ ทางที่ดี ขึ้นมาให้ขายออกแล้วไปเปลี่ยน sector ใหม่ที่ทุกคน overweight จากนี้เป็นต้นไป สาม ปี ห้า ปีแน่นอน ก็คือชิป supply chain เอ ไอ ทุกคน bullish กับ เอ ไอ ทั้งนั้นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง นวัตกรรมใหม่ๆ ฉันไม่แปลกใจที่ประชุมกันในที่มอสโกเรื่องของ บิส เจ้าภาพนั้น บิสจะใช้เรื่องของธุรกิจ เอ ไอ นวัตกรรมเข้ามาต่อกรกับอเมริกาและยุโรป ฉะนั้นเจ้าภาพจะเป็นรัสเซียร่วมกับจีน อินเดีย บราซิล แล้วก็มีอิหร่าน แล้วก็มี ยู เอ อี เข้ามาร่วมด้วย หก ประเทศจะจับมือร่วมกันพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรม เอ ไอ ฉะนั้นมีความต้องการสูงมากแน่นอนใน เอ ไอ ชิป จากนี้เป็นต้นไป diversify กันเต็มที่ และกัน move ออกมาลงทุนในฐานผลิตทั่วทั่วไปจากจีนอย่างเดียวที่ตลอด ยี่สิบ ปีที่พัฒนาเร็วมาก ทั้งอุตสาหกรรม อี วี ซึ่งอเมริกาแข่งไม่ทันหรอกโดนัลด์ทรัมป์ถึงต้องสกัดกั้นและไม่ให้จีนเข้าถึง เอ ไอ Chip Supply Chain นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดจะเห็น all time high และ earning จะจำขึ้น เพราะมีความต้องการสูงมากจากที่ บิส มี อุดมการณ์ที่จะทำให้ เอ ไอ มาเป็นพัฒนาศูนย์รวมของ บิส ทั้งหมดใน หก ประเทศใหญ่ๆ อย่างที่บอกแล้ว บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน อิหร่าน แล้วก็ ยู เอ อี ทุกคนเป็น หก ประเทศที่มีพลังมหาศาลในการ พัฒนาเต็มที่ นี่คือภาพมอนิเตอร์จะเห็นกันจ้ำก้าวกระโดดในหุ่นยนต์ในคอมพิวเตอร์ พี ซี เอ ไอ ทุกคน เอ ไอ หมด ฉะนั้นไม่เก็บชิปเหล่านี้ให้ดีเข้าพอร์ตในก่อนสิ้นปีนี้และเริ่มปีหน้าที่จะจ้ำขึ้นไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน โดยเฉพาะ Big Cap นั้นมันเป็น Overload ไปแล้วก็จะเป็น Medium to Small Cap จะเห็น Medium to Small Cap ของอเมริกาใน NASDAQ jump ขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง พันเปอร์เซ็นต์ก็มีอย่างต่ำๆ สามร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งนั้น ฉะนั้น หุ้นใน Emerging Market โดยเฉพาะชิป เอ ไอ ที่เป็น Mid Cap Small Cap ก็จะจำขึ้นอย่างประเทศไทยนะครับ ผู้ที่ได้ประโยชน์แน่นอนครับ Small Cap ก็คือ ซี ซี อี ที จะจำขึ้นเป็น Mid Cap และจะเติบโตแกร่งมากเพราะ เอ็ม เอส ซี ไอ เอาเข้าอยู่ในเซ็ตร้อยอนาคตก็ต้องไปอีก หก เดือนข้างหน้าเป็นเซ็ตห้าสิบได้แน่นอน หุ้นตัวนี้ก็จะ jump highlight monitor คือ ซี ซี อี ที นะครับ ขณะที่ Delta เหมือนกัน เอส จี เอ็กซ์ Research Singapore ถ้าคิดถึงประเทศไทย Thailand ก็ต้องหุ้น Delta เห็นไหมครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ก็คือธุรกิจชิป เอ ไอ Supply Chain เพราะทุกคนดูนโยบายของทรัมป์คือเรื่องของนโยบายคือ การค้า tariff คือเก็บภาษี แล้วก็ลด tax ให้กับชาวอเมริกันทั้งหมด นี่คือมอนิเตอร์ทั้งหมดฉะนั้นเฟดก็ต้องเทรนดอกเบี้ยต่อในปีหน้า ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้งแน่นอน เลือกลงทุนให้ดีใน Equity ฉะนั้นก็คือสวิงไประหว่างดอลลาร์แข็งก็short ทองลงมา ทองสุดท้ายก็ต้องไป สามพัน เหรียญในกลางปีหน้าได้ เพราะจีน Central Bank ดูดเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้ว จะเห็นชัดเจนนะครับ ขายดอลลาร์เข้าทองคำเข้า Emerging Market bond แถบนี้ทั้งหมด และเข้าในคริปโตบิตคอยในแถบนี้ในการที่จะสร้างสถานะขึ้นมา และชิป supply chain ของ เอ ไอ ที่พัฒนากันเองในเรื่องของกลุ่มบิต นี่คือมอนิเตอร์แข่งขันกับยุโรปกับอเมริกาแน่นอน ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของตลาดทุนตลาดหุ้น เพราะปีหน้า tax ลงตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ในอเมริกา หุ้นยังไงก็จำขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้หุ้นทั่วโลกก็จะจำขึ้นได้ ฉะนั้นประเทศไทยสิ้นปีนี้จะปิดทดสอบ พันห้าร้อย และกลางปีหน้าน่าจะเห็นทะลุ พันหกร้อย ถึง พันหกร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะสิ้นปีวิ่งไปที่ พันเจ็ดร้อย ได้ถึง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด เพราะทุกคนพุ่งมา Emerging Market โดยเฉพาะทิปคือ Thailand I คืออินโดนีเซีย P ก็คือฟิลิปปินส์สนใจมากที่จะเติบโตแกร่งในปีหน้าเป็นต้นไปเสริมความแข็งแกร่งในภาวะเศรษฐกิจที่มาตรการกระตุ้น ต้องเกิดขึ้น เทรนดอกเบี้ยลงฉะนั้นกลุ่ม banking กลุ่มของ แน่นอนนะครับ Insurance และกลุ่มของโรงไฟฟ้า และกลุ่มของพลังน้ำที่ประกอบในอุตสาหกรรม อี วี และชิป Supply Chain เอ ไอ ตั้งฐานผลิตแถบอาเซียนทั้งหมดโดยเฉพาะประเทศไทยได้มากที่สุดเช่นเดียวกัน เลือกลงทุนครับ สวัสดีครับ